มีปัญหาแผลปริแตกที่หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศครับ อยากขอให้
โอ
ขอคำแนะนำด้วยนะคะ
้ดีเลย
เพราะว่าปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด
ก็
นะคะ มีความเครียดนอนไม่อิ่ม ไม่ได้คลิปเลยนะคะ เขาไม่ได้คลิปนะคะ
ต้องไป ไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเขาคลิปให้
อ๋อ แต่เขาเขาบอกว่าเขารักษาความสะอาดตลอดนะคะ
นะเพราะมันมีรอยแตก
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
แต่แต่ถ้าเกิดมีรอยแตกมีอะไรบางทีมันจะเกิดเขา phimosis ก็คือเป็นเป็นพังผืดแล้วมันไม่สามารถรูดได้เขาไปที่โรงพยาบาลเขาจะคลิปให้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ก็ไม่ใช่ยากอะไรอุ้ยเดี๋ยวนี้นักเรียนทำด้วยซ้ำ
ค่ะและอันนี้ก็คือไป
นะครับ เขา
ไปทำคุณหมอทำปกติแล้วหลังจากนั้นเราก็รักษาความสะอาดตามปกติอย่างเงี้ยเหรอคะใช้ได้ตามปกติไหมคะ
ปกติเลยใช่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 ไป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 เขาจะยาแก้เสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็ทำให้นะ
อ๋อ ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลนะไปที่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ยากอะไรหรอกนะ
อ่า ก็ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรพิเศษ ก็คืออาจจะเกิดขึ้นได้
ไม่มีอะไรพิเศษ
มันนี่มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
โธ่
ถ้าเขาแบบว่าเหมือนกับเขาบอกว่าเขารักษาความสะอาดปกติแล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรมทางเพศด้วยนะคะ
มัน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  ก็ใช่สิคือพวกนี้บางทีมันแตกแตกแล้วก็เกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเป็นแผลเป็นอะแล้วมันจะมันจะรูดยากด้วยนะฮะต่อไปจะเป็นมะเร็งที่ตรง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 ส่วนปลาย
อ๋อโอ้งั้นเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องไปรักษาให้มันไม่มีรอยแผล
เพราะฉะนั้นไปที่ ใช่ใช่ส่วนไปไปโรงพยาบาลเขาก็จะแนะนำบอกเออโอเคเดี๋ยวให้นักเรียนทำให้อะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ
นะ
อ่า ก็ลองไปที่โรงพยาบาลแพทย์ดูนะคะ โรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์นะคะจุฬา
ทุก ทุก
ศิริราช รามา
ตำรวจตำรวจตำรวจอะไรพวกนี้ทำนะทำได้หมดอะนะฮะ
อ่าตำรวจได้หมด ค่ะแต่ว่าให้รีบไปก็ดี
แล้วก็ไม่ไม่ได้อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เออถ้าเรากังวลเราก็ไปใช่
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะคะ เพราะมันอยู่บริเวณนั้นพอดี อาจจะ
อืมผมว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยง่ายๆเลยเพราะโรงพยาบาลไม่ต้องไปนั่นหรอกเขาทำให้อยู่แล้วนะฮะ
เผื่อจะมีอาการติดเชื้อ เพราะว่าเขากังวลมาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเป็น เขาบอกว่าเป็นเป็นหายหาย
ไปไม่ได้หายอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็เรื้อรังมาหนึ่งปีแล้ว
นะฮะ
ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนนี้เริ่มมีอาการคันด้วยค่ะ
ไม่ดีกูว่าทำไปเถอะนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าเออไปแล้วก็เป็นเป็นหายหายบอกให้หมอเขาฟังหมอเขาบอกเออเออเดี๋ยวให้ให้พวก resident พวกแพทย์ประจำบ้านไปทำให้นะฮะ
อ่าเพราะว่าอันนี้ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ว่ามันอาจจะติดเชื้อได้นิดนึง คันๆเนาะ เริ่มอาจจะมีอาการติดเชื้อ เพราะมันอยู่ตรง มันอยู่ตรงนั้นพอดีเนาะคุณหมอ
มัน มันจะเป็นมะเร็งอะสิเพราะว่าตัวสเมกมามันมันมันคั่ง
อืม
มันจะเป็นมะเร็งของตัวอวัยวะเพศต้องไปตัดทิ้ง
ถึงเราถึงเราทำความสะอาด เราก็ มันก็ช่วยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ส่วนใหญ่แล้วมันจะคั่งเพราะมันเมื่อมัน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 เปิดปลายไม่ได้แล้วไอ้ตัวสเมกมาเนี่ยก็คือของเหลวเนี่ยมันจะคั่งคั่งคั่งสุดท้ายมันกลายเป็น
อ๋อ ค่ะ
irritate มันรบกวนสุดท้ายกลายเป็นเซลล์มะเร็งเลยโอ้คราวนี้เราตัดเลยคราวนี้ยุ่งมากเลย
อ๋ออ่ะงั้นก็ไปพบ ไปพบแพทย์ดีกว่านะคะ อันนี้คุณหมอก็แนะนำว่า
ใช่เรียกว่าเขาเขา
ไป อาจจะ อันนี้อาจจะกังวลว่าไปคลิปแล้วจะเจ็บอย่างนี้มั้งคะ คุณหมอคิดว่าเนาะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่กลัวเลยโอ้ยเขาเขาเดี๋ยวนี้เขาฉีดยาชาเท่านั้นเองนะไม่ต้องทำอะไรมากด้วย
ค่ะ อ่ะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะไปพบคุณหมอดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
นะครับ ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลอืม
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมา เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมะเร็งเพิ่มเติมไปอีกนะคะ
เป็นมะเร็งคราวนี้ยุ่งแล้วคราวนี้ยุ่งแล้วนะครับยุ่ง
อ่า ค่ะ